别跑！你们已经被我包围了。
สวัสดีครับ อยู่กับเกม Metal Slug นะครับ วันนี้ก็จะเอาคลิป อธิบาย ฮีโร่
见识见识人类科技的厉害！
ระดับส้มตัวที่สี่นะครับ ของเกม Metal Slug นะครับ ก็คือเทพอินทรี skill ที่หนึ่ง เป็นการกดปล่อยสุนัขนะครับ ออกไปข้างหน้า แล้วก็ตัวเทพอินทรีก็จะได้ buff โล่ ลดความเสียหายนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill ulti ของเทพอินทรีนะครับ เป็นการเรียกนกออกมาโจมตีศัตรูนะครับ อันนี้ผม slow ภาพให้ดูให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ของ ulti ของเทพอินทรีนะครับ อ่ะไปอีกรอบหนึ่งอันดับแรกพุ่งเข้าไปหาศัตรู กด ulti นกอินทรีก็จะโจมตีศัตรูนะครับ อ่ะมาลุยของจริงกันเลยแล้วกันครับ กับเทพอินทรีนะครับอ่าเป็นผู้นำทีมรอบนี้นะครับ ตามด้วยฉลามสาวนะครับ แล้วก็จิงโจ้คู่ลูกสอง ตัวโปรดของผมนะครับ เอามา ลุยกัน เริ่มเกมนะครับ ผมก็ปล่อยสุนัขอ่าเก็บมอนไป หลังจากนั้นก็มาเคลียร์กองข้างหน้านะครับปุ๊บพุ่งมาปล่อยเทพอินทรีอีกรอบนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนหลุมดำไรล่ะ โอ้ยเกือบตาย โอ้ยเทพอินทรีเกือบน็อก ดุจริงๆอ่าเขาไม่ลงมาก็เปลี่ยนเทพอินทรีเติมเลือดไปครับ ช่วงนี้ก็ฟาร์มเวลไปก่อนนี่ตามสูตรคนจีนครับ ชอบเมฆ stun ครับ อันนี้อยู่ใน rank จีนนะครับผม มารีวิวฮีโร่ในอนาคตนะครับ ที่จะเข้ามานะครับ ผมบอกเลยว่าตัวฮีโร่เทพอินทรีนี่ ใช้งานได้ดีครับ ทั้งใน rank แล้วก็ใน พี วี อี นะครับผม เป็นใน พี วี อี นี่เป็นตัวสายสนับสนุนที่ค่อนข้างดีนะฮะ พอเวลาเปิด ulti ปุ๊บแล้วเวลานกโจมตีศัตรูนะครับ จะทำจะติดรอยข่วน จะให้ทำให้ศัตรูเนี่ย ติดอ่อนแอ โดนยิง damage แรงขึ้นนะครับ ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ ในแง่ของ พี วี พี นี่ก็เป็นฮีโร่ที่มีความคล่องตัวสูงนะครับ สามารถสร้างเกราะป้องกันตัวเองได้นะครับ เปิด เปิด ulti ไป เป็นไง เรียบร้อย สองศูนย์ เบาๆ แวบ วางปลาฉลามดัก ขึ้นรถ นี่ครับ ผมมากับรถสว่านเจาะนะครับ รอบนี้ อุ้ยโดนโดนโดนแย่งซะเนาะ อ่าได้อยู่ อ่าสี่ศูนย์อัดต่อสิครับไปไหนไปไหนโดไปไหนไปไหนไปไหน นี่เอาเปิดฉลามดัก อ่าเป็นไง เป็นไงตายไหมตายไหมเรียบร้อยห้าศูนย์ สบายพี่จิงโจ้มาตามเดิมครับ อัดต่อ เก็บเลือดไปก่อนครับ อ่าศูนย์แล้วสบายปล่อยฉลาม โอ้หายไปเยอะนะเลือดเราอ่ะ เอ้าโดนฉลามกัดตายเลยจ้า <laughs> ไม่ระวังตัวละสิ ไปไปกันต่อเกมที่สองครับ อ่าอยู่กับเทพซีครับเริ่มต้นก็ปล่อยหมาครับ ฟาร์มมอนไปครับ ถ้าปล่อยหมานี่ค่อนข้างแรงนะครับถ้าโดนเต็มๆนี่ก็ เลือดหายไปเยอะนะครับนี่ลองดูสิครับ หายไปเกือบครึ่งหลอดครับหายไปหนึ่งในสามของหลอดเลือดศัตรูเลยครับผมโอ้โหโดนหลุมดำโดนหลุมดำ โอ้ย ที่เห็นเป็นหลุมดำนี่เป็นเอฟเฟกต์จากปืนคิตตันที่ได้รับการปลุกพลังแล้วนะครับ จะมีหลุมดำทำให้เราโดนอยู่ในหลุมดำโอกาสโดน damage ก็สูง โอ้อันตรายจริงๆ โอ้มาอีกแล้ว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 โอ้ปล่อยไลล่าอีกโอ้ปล่อยหลุมดำใส่อีกโอ้ติดติดติดหลุมดำเลยไม่ออกเดินไม่ออก โอ้ยนี่กันนี่กันนี่กัน อ่าอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเล่นในเซิร์ฟจีนนี่ใช้ skill พุ่งนะครับเพราะสามารถ จะเข้าปะทะเข้าบทเข้าบี้ หรือจะพาตัวเองหนีออกจากจุดวิกฤตได้นะครับ ถ้าไม่มีท่าพุ่งนี่หลุมดำเนี่ยผมคงติดอยู่อย่างนั้นจน โดนศัตรูนี่ ปลิดชีพนะครับ อ้าวสองหนึ่งอยู่ แล้วก็ในแง่โหมดของโหมดดวลเดือดนะครับผมว่าสนุกดีนะครับถึงแม้ว่า เราหรือคู่ต่อสู้นะครับมีปืนที่ดีกว่ามีดูได้เปรียบแต่ไม่ได้การันตีว่าเขาจะชนะนะครับ ถ้าเราบริหารการเล่นวิธีการกลยุทธ์ต่างๆจัดทีมที่ลงตัวนะครับโอกาสเราชนะคนที่มีปืนแรงๆได้ได้ไม่ยากครับสนุกดีครับผม อ่าห้าหนึ่งอ่าเป็นไงปืนคิตตันหนีไปไหนล่ะปืนคิตตันหนีไปไหนหนีไปเลยอ่ะหนีไปไหนล่ะเห็นไหม เรียบร้อยไป ไปลุยต่ออีกเกม อ่า อ่ามาแล้วมาแล้วอ้าวฟาร์มมอนตามระเบียบครับ อ่าไปปุ๊บ แหมไม่ได้กินหรอกมุกนี้ ปล่อยดักหลุมดำหรอเนี่ยไม่ลงมาล่ะ แล้วก็ฮีโร่เอฮีโร่เทพอินทรีนะครับ ปืนที่เหมาะกับเขาเนี่ยครับก็จะเป็นปืนพวกประเภทบ้องปืนควันไฟนะครับ ปืนธนูนะครับธนูนะครับไม่ใช่ปืนตัดอ้อยนะ <laughs> ไม่ใช่ปืนกงจักรที่เซิร์ฟไทยมีอยู่นะครับ ปืนธนูยังไม่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับ อีกสักพักคงเข้าแล้วครับ ซึ่งจริงๆก็ เทพอินทรีก็สามารถใช้กับปืนได้หลากหลายนะครับผมก็ดูบางคนเขาก็ใช้ปืนน้ำแข็งนะครับ ค่อนข้างมีประโยชน์ครับพุ่งเข้าหาศัตรูแล้วแล้วกด ยิงปืนน้ำแข็งให้เขาติดสโลว์อยู่นั้นแล้วก็สับตัวยิงอัดต่อ ค่อนข้างโหดครับ แต่ที่เด่นที่สุดนะครับของ การใช้เทพอินทรีนะครับเท่าที่ผมเล่นมานะครับก็จะมีปืนควันไฟกับปืนบ้องนะครับ ที่ค่อนข้างทำให้เทพอินทรีโดดเด่น เป็นไง เลือดหายไปเยอะละสิ ผมน่ะเลือดหายเยอะไม่ใช่เขา <laughs> วับหนีวายไม่โดนจ้า ไม่โดนจ้า เนี่ยไปไหนละวาย ตรงนี้ไกลอุ้ยเลือดหายไปเยอะเลย สวยละอ่ะนั่งรถเลยแล้วกัน มาแย่งบอสกันหน่อยแล้วกันต้ม สตันไป เอาใคร stun stun ทั้งคู่เลย <laughs> ไอได้อะไรดีเขาได้ เป็นกรรมเขา stun ผมก่อนสวยเลยโอ้ยแต่แต่ละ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  แวบไป อืมนะยังไม่ขาดยังไม่ขาด หนึ่งสองเองสู้ได้สู้ได้ อ่าปล่อยนกต่อเนื่อง ยังไงล่ะไม่โดนหลบเก่ง <laughs> เก้าได้หลบเก่ง อ่ามาอัด หนีชกกำปั้นชกหนีอีกอืม ตัวนาเดียมีประโยชน์มากนะครับในโหมดนี้แล้วก็คนจีนค่อนข้างนิยมครับแต่พวกเงินผมไม่ค่อยชอบครับ เพราะเป็นตัวที่พาตัวเองออกจากจุดวิกฤตได้แถมฮิวเลือดตัวเองได้ด้วย แล้วช่วงที่อ้วนนี่ก็ เกาะค่อนข้างหนาครับ ยิงตายยากครับนี่เอาไปกิน โอ้โอ้โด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 เอื้อตาย สี่สองจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยสวยละสวยละสวยละ โอ้ไปละไปละสี่สอง สงสัยจะไม่รอดเอาเทมซีไปกิน เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยเอามาแย่งบอสกัน ถ้ารอบนี้ผมแย่งไม่สำเร็จก็เสร็จเขา บังเอิญได้เอามาลุยกันต่อ ยังยังยังต่อได้อยู่นี่นี่โอ้นี่นี่นี่ก่อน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  นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน โอ้ลบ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  อ่าเข้ามาไล่เลยปล่อยฉลามดักไปเลยเป็นไง เอาไหมเข้ามาไหมเรียบร้อย <laughs> ปิดเกมได้สุดมัน <sighs> เอาไปกันต่ออีกเกมครับผม เอาละก็ฟาร์มมอนตามระเบียบครับ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของเทพอินทรีครับก็จะมีนกสัตว์เลี้ยงนกนะครับวิ่งติดตามเราแล้วก็ โจมตีศัตรูที่เมื่อศัตรูเขาอยู่ในระยะโจมตีของนกนะครับถึงแม้เราสับเป็นตัวละครอื่นแล้วนกก็ยังทำหน้าที่ของเขาเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ยังโจมตีศัตรูช่วยเราเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เทพอินทรีนะครับแล้วกด skill นะครับนกก็จะโจมตีได้ ต่อเนื่องขึ้นนะครับ อ่าโดนนกยิงเลยจ้า เออผมก็ตายด้วย <laughs> วางฉลามดัก ตึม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 เดี๋ยวก็โดนฉลามต่อตายนั่นน่ะ เดี๋ยวก็ตายนั่นน่ะนั่นบอกแล้วเดี๋ยวโดนฉลามกัดตายไม่รู้จักระวัง อืมไม่รู้จักฉลามสาวใช่ไหม บอกแล้ว <laughs> เดี๋ยวโดนฉลามกัดตายนะจ๊ะ อืม สามหนึ่งแล้ว ตัวฉลามนี่ก็ค่อนข้างค่อนข้างชอบครับ เพราะว่าไอ้ตัวฉลามน้อยๆที่เราปล่อยไปนะ ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยนะครับถ้าศัตรูแบบเผลอก็อาจจะโดนฉลามฉลามตัวเล็กเนี่ยกัดกัดตายได้นะครับ มา มาแย่งบอสกัน อุ้ย skin เขาสวยเชียวฉลามเขาทำไมเป็นสีฟ้าเนี่ย แบบสวยเอ้ยสี่สามสี่สามรอดไหมเนี่ย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอาอินซีไปกิน เรียบร้อยอินซีไปกินแบบต่อเนื่องเป็นไงเลือดหายไหมเลือดหายไปพอสมควรอยู่ ไอ้ห้าสาม น่าจะได้อยู่ นี่เวทีไปกินอัดชกต่อเนื่องยิงอัดต่อเป็นไงล่ะ เรียบร้อย ไปลุยกันต่อ ไปไปไปยาวไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยปืนคิดตันอุ้ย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  อุ้ยแรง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 อุ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายอู้เรียบร้อยเรียบร้อยผมน่ะเรียบร้อย เอาฉลามไปกินเอออู้เจอเจอเจอลูกซองอัดอีกอุ้ยสองตัวแบบรวดเร็ว <laughs> เรียบร้อยผมน่ะเรียบร้อยอุ้ยไม่ตายอัดเขาไม่ตายตายแล้ว เอาชกไปกินเออ เหมือนเข้าไปเสียชีวิตเลย เคาน์เตอร์ไม่ได้เลยอันตรายโอ้ยก็มีเทพอินทรีเหมือนกัน ของเขาน่าจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะครับรู้สึกว่าใบมีดขนนกนี่ค่อนข้างรุนแรงครับ ปล่อยหมาใส่อัดอีกโอ้ยเรียบร้อย โอ้นี่ครับปืนน้ำแข็ง อืมนี่อัดอัดอัด ปืนน้ำแข็งแบบปลุกพลังแล้วด้วยนี่ อ่าผมดูจากสีปืนแล้วเป็นปืนน้ำแข็งระดับ เอส เวลาปลุกพลังแล้วก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็สร้างโล่ป้องกันให้กับผู้ชายนะครับ ทำให้ช่วงที่เขาใช้ปืนน้ำแข็งนี่เรา เลือดเขาลดยากครับ แถมเขาเอาไปใช้กับนาเดียนี่ซึ่งปกตินาเดียก็ มีบัฟเสริมความสามารถด้านเกราะอยู่แล้วครับพูดง่ายว่าตายยากอยู่แล้วอะ มันไปใช้กับปืนน้ำแข็งอีกตายยากกว่าเดิมไปอีก อู้เรียบร้อยเรียบร้อยอู้โดนขนนกปักตายโอ้เวรกรรม โอ้แย่งบอสสักหน่อยก็ได้เอ้า ขอแต้มสักหน่อย ขอแพ้แบบสมศักดิ์ศรีอ้าวโดนสตันโอ้ยกำลังจะทุบบอส เรียบร้อย โมโหโมโหมาดูต่ออีกเกมหนึ่ง โมโหละโมโหละ โมโหโมโห ไปไหนล่ะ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 เอาไปกินนี่เป็นไงล่ะ โมโหละโมโห โมโหแมวอะไร <laughs> สู้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับผมก็จะลอง stream rank จีนให้ทุกท่านได้รับชมนะครับว่า rank จีนมันเดือดยังไงมีแต่ละคนมีเทคนิคการจัดทีมยังไงนะครับเผื่อพอได้เป็นแนวทางกับเพื่อนๆได้นะครับ อู้อู้อู้จะตายละจะตายละอู้จะตายละจะตายละ เอ้ยเป็นไงเอ้ยโดนฉลามกัด <laughs> โดนฉลามกัด เป็นไงหนึ่งศูนย์ไปแล้วนะจ๊ะ เจอปืนระดับนี้ก็ก็ยังโอเคครับ ไปโดนฉลามโอ้ยจะตายแล้วน่ะจะตายแล้วน่ะฉลามน่ะฉลามฉลามกัดตาย <laughs> ผมบอกเลยตัวฉลามเข้านี่ผมกัดแน่นอนครับเก็บเพชรไปรอเลยครับ ตัวอย่างชอบผมเลยแม่สาวฉลาม คิวชาร์กนี่ เทพีซีก็ชอบครับ แต่รู้สึกว่าผมชอบแม่สาวฉลามมากกว่านะครับอุ้ยนั่งรถเก๋งเลยจ้า <laughs> บังคับเป็นไหมล่ะจ๊ะน่ะเอ้ยตุ่มทุบเป็นไงไงไงนี่ นี่เรียบร้อย ขี่รถเก๋งเลยจ้า <laughs> ใครให้เอามาใช้ เป็นเด็กแว้นหรือเล่าเนี่ย นี่โอ้โดนแช่แข็งโดนแช่แข็ง โอ้เรียบร้อยโดนฉลามกัดตาย ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ